สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่นนทรีกลการนะฮะ วันนี้พามาอัปเดตเสือหมอบอีกแล้วนะฮะ แต่ก่อนอื่นนะฮะ นี่ ช่วงเทศกาลปีใหม่นะฮะ ปี 2568 นี้นะฮะ ขอให้สมาชิกทุกท่านมีความสุขนะฮะ นะ สุขภาพแข็งแรงนะฮะ ปั่นจักรยานกันอย่างมีความสุขเนาะ ดูแลสุขภาพให้ดี ตอนนี้ผมอยู่ที่นนทรีกลการนะฮะ ช่วงปีใหม่นี้มีพิเศษมาอีกแล้วนะฮะ คือปีที่แล้วนะ ต้นปีมีทีเดียว แล้วก็หายไปเลยเป็นปีเลยนะฮะ แขวนอยู่ตรงนู้น นะ หลายๆสมาชิกหลายคนจำได้ แขวนอยู่ประมาณ 4-5 คัน 5-6 คัน เป็นเสือหมอบ ลดราคาพิเศษราคาเดียวเหลือ 5,000 บาทนะฮะ ที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็หมดไปแล้วนะฮะ มีสมาชิกมารับไปมาซื้อไป มีคนให้ส่งต่างจังหวัดมีเยอะแยะ คราวนี้มาอยู่แถวนี้บ้าง นี่นะฮะ ผมเขาบอกก่อนเลยนะว่าแถวนี้นะ ตรงนี้10 คันทั้งแถวนะฮะ ตรงนี้นะฮะ 10 คันแถวนี้ ตรงนี้เฮียมาให้อีกแล้วนะ เฮียหกใจดีอีกแล้วนะฮะ 5,000 บาททุกคัน เสือหมอบ 5,000 บาทนะฮะ แบรนด์ดังๆระดับโลกนี่ เมอริด้าสีน้ำเงิน นี่นะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ ส่วนรายละเอียดชุดขับไซส์อะไรผมว่าเดี๋ยวผมปักไลน์ไว้ให้ แล้วก็ลองติดต่อเฮียดูนะ เฮียหกดูนะ ว่า คันนี้เท่าไหร่ยังไงเท่าไหร่นะฮะ ไม่ต้องห่วงนะ ก่อนจะถึงมือเดี๋ยวเขาจะทำให้หมด นะ อะไรที่มันไม่ดีโซ่อะไรเขาจะล้างให้หมดนะฮะ หยอดน้ำมันให้หมด แล้วก็สายเบรกแตกหรืออะไรเปลี่ยนให้ นะฮะ เขาทำให้หมดเลย ไม่ต้องกลัวนะฮะ นี่เอามาล้างขัดเงาเลยนะฮะ นี่นะฮะ เมอริด้า คันนี้คันสีเงินนะฮะ เมอริด้า นี่ คันนี้สีแดงนะฮะ เมอริด้านะ คือตรงนี้ผมไม่ต้องดูโค้ดไม่ต้องดูรหัสแล้วนะ 5,000 บาททุกคัน นี่เมอริด้าคันนี้นะฮะ 5,000 บาทกัน นี่นะฮะ สำหรับคนที่จะเริ่มต้นเลยนะเนี่ย น้องๆนักศึกษาหรืออะไรใครที่อยากจะเริ่มหัดปั่นเสือหมอบนะ แล้วแบรนด์ไม่ใช่แบรนด์ธรรมดานะฮะ แบรนด์ยอมรับกันทั่วโลกนะฮะ แบรนด์ดังนะ นี่ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ชุดขับนะฮะ คาริตอะไรเงี้ย 5,000 บาท ไซส์ก็มีหลายไซส์นะฮะ 50 48 มีหมดนะฮะ 5,000 บาทนี่ 5,000 บาทนะฮะเหมือนอันนี้มีหลุยมาคันนึงนะเดี๋ยวผมให้ดู หลุยกานัวนะฮะของแคนาดาอเมริกาเหนือนี่ คันนี้นะ 5,000 บาทดุมทองเลยนะ นี่ นะฮะอลูมิเนียม6061นะฮะเบอร์ถือว่าจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะแล้วก็มีเนี่ยออเบียมาคันหนึ่งออเบียคือรถยุโรปนะฮะ นี่ ออเบียสนะฮะซ่อนสายด้วย 5,000 บาทนะฮะคันนี้สีดำ นี่นะฮะ10 คันนี้เท่านั้นนะฮะ10 คันนี้หมดแล้วมาก่อนได้ก่อนนะฮะ หมดแล้วหมดเลยนะฮะไม่มีต่อ <laughs> ไม่รู้จะมีต่อเปล่านะฮะนานๆหามาทีนะฮะ10 คันนี้ นี่ นะฮะ นี่ 5,000 บาทเท่านั้นนะฮะ10 คัน นะสนใจเดี๋ยว add ไลน์คุยกับเฮียได้เลยนะฮะเฮียหกได้เลยนะ นี่นะฮะ รับรองว่าสุดยอดนะคุ้มโคตรคุ้มเลยนะฮะนี่ นะฮะ 5,000 บาทโอ้โหสุดยอด นี่ เสือหมอบนะฮะแบรนด์ดังๆเลย